สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับแบมเช่นเคยนะคะ ที่ร้านปฏิพัฒน์ออโต้นะคะ ร้านตั้งอยู่ที่กรุงเทพมีนบุรีเขตหนองจอกนะคะ วันนี้นะคะแบมจะพามาชมเป็นรถครอบครัวนะคะ รถตู้ ฮุนได H วัน คันนี้นะคะ เป็นตัว Elite นะคะ ปี สองพันสิบแปด คันนี้สีดำสวยๆเลย ไฟโปรเจคเตอร์นะคะ สีดำแท้เดิมโรงงานเลยนะคะ มีไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ ภายนอกสวยๆเดิมๆเลยนะคะ คันนี้จะเป็นประตูสไลด์แมนนวลนะคะ อันนี้ฝนตกนิดนึง เมื่อกี้รถโดนฝนนะคะ เดี๋ยวเขาก็ จะมีพี่มาเช็ดทำความสะอาดขัดสีใหม่อีกทีหนึ่งนะคะ นี่ ภายในห้อง ฝ่ายคนขับนะคะ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นลายไม้ กระจกปรับไฟฟ้า กระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะคะ ก็จะเป็นสีครีมตัดกับสีดำ แล้วก็มีลายไม้นะคะ คอนโซลหน้ารถก็จะเป็นทูโทนนะคะ สีครีมสลับดำ คันนี้เกียร์ออโต้นะคะ สวยๆเลย คันนี้ราคาตั้งขายอยู่ที่หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นบาทนะคะ วิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม ใช้งานได้ปกตินะคะ นี่ตัวเกียร์ แอร์ออโต้นะคะ ภายในตรงนี้เดิมๆสวยๆเลยนะคะ ส่วนทางด้าน ผู้โดยสารนะคะ นี่ประตูเป็นสไลด์แมนนวล ข้างหลังเบาะจะเป็นเบาะ วี ไอ พี นะคะคันนี้ เบาะผู้โดยสารเป็นสองคู่หน้านี้เป็นปรับไฟฟ้านะคะ เบาะใหญ่ๆเลยนั่งสบายมากๆ นี่ ภายในผู้โดยสารข้างหลังก็จะมีเป็นห้าที่นั่งนะคะ เบาะใหญ่ๆเลยนะคะ ด้านหลังก็พับตรงนี้ได้นะคะ เป็นตัว Elite นะคะ ประตูแมนนวล ลูกค้าท่านใดสนใจเข้ามาชมรถก็สามารถแจ้งเข้ามาได้เลยนะคะ ขอโทรเข้ามาสอบถามแบมได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ สอง แปด ห้า หนึ่ง เจ็ด สี่ หก นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจอยากได้รถรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถแอดไลน์แบมเข้ามาที่เบอร์ได้เลย เดี๋ยวแบมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ด้านล่างด้วยนะคะสำหรับวันนี้ คลิปนี้แบมขอตัวลาไปก่อนนะคะ คลิปหน้าจะเป็นรถรุ่นไหนฝากติดตามชมกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ